ไม่แปลกหนุ่ม กรรชัยจะหลง ทั้งสวยเก่ง เปิดภาพวาดน้องมายู เรียกได้ว่าน้องมายูนั่งชิลริมน้ำอารมณ์ศิลปินมากๆ โชว์ภาพวาดคนลายเส้นคมมาก หลายคนเห็นแล้วชมเปาะเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่ง เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นจริงๆ สำหรับน้องมายูลูกสาวของแม่เมย์ เฟื่องอารมณ์ กับพ่อหนุ่ม กรรชัย ที่นอกจากจะหน้าตาดี ความสวยได้คุณแม่มาเต็มๆ ยังมากความสามารถกับผลงานทางด้านศิลปะอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าฝีมือของน้องมายูนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ จากภาพล่าสุดที่แม่เมย์ได้แอบเก็บภาพความน่ารักของลูกสาวที่กำลังนั่งชิลอยู่ริมน้ำมาพร้อมกับอารมณ์ศิลปิน จับปากกาบรรจงวาดลายเส้นการ์ตูน จากผลงานที่น้องมายูได้โชว์ให้เห็นนั้น บอกเลยว่าสวยเป๊ะมากๆ ไม่ใช่แค่ภาพวาดเท่านั้น น้องมายูก็หน้าตาน่ารักสวยเป๊ะเช่นเดียวกันค่ะ หลายคนเห็นแล้วต่างชมกันเยอะมากๆ ทั้งภาพวาดและความน่ารัก